楽しい狩りを。
<laughs> กูบอกเลยนะเกมไอ้เหี้ยนี่ แกะไม่ได้ถูกล่า <laughs> สักหมัด
เอ้ยช่วยด้วย
เอาไว้
โอ้ เหี้ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
โอ้ย รู้จักไหมปืนลูกซองไง เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่ เออตีของเราแม่งตีไอ้ดีดีกว่าเขาเรียกอะไรวะตีถูกล่าทั้งนั้นเลยดีกว่า สัตว์ถูกล่าเดี๋ยวต้องบอกพูดงี้ตีของสัตว์ถูกล่า โอ้ยโอ้ย
มันเอาไม่อยู่ปืนมันเอาไม่อยู่
<laughs> เปิดมันเริ่มรับไม่ได้แล้ว
รู้จักไหมปืนลูกซองไง สักหมัดสักหมัด มันเอาไม่อยู่ปืนมันเอาไม่อยู่
เอ้ย ไอ้ เฮ้ยช่วยด้วย
ずっしりくるだろ。
แม่ง
命中だ。
เอ้ยมัน
<laughs> กดผิด <laughs> ชิบหายแล้ว
เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้ว
ずっしりくるだろ。
ดัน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 เว้ยดัน
いいざまだな。
เริ่มหาชิบหาย
うん。そこそこ楽しい狩りだったぜ。
แม็กตีถูกล่ะ
กูขอถอนคำพูดมาต้นเกม
กูบอกเลยนะ เกมไอ้เหี้ยนี่ เกมไม่ได้ถูกล่า
มันมาสามไม่
銃の手入れは。